ตึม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 โอ้โห สะใจเกิน ท่านผู้ชม สวัสดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กันในแบบ The Forge กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่จะมารีวิวแร่ใหม่สองแร่นะผู้ชมก็เป็นแร่ที่แบบสายคิโดนใจมากๆนะผู้ชม คิเยอะมากก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าแร่เนี้ยเป็นแร่อะไรแล้วก็สามารถหาได้จากไหนนะครับโอเคก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เนาะมาเดี๋ยวเรามาทำอาวุธใหม่กันก่อนนะผู้ชม ก็ของที่พี่จะใช้นะผมก็จะมีแร่หัวใจนะครับแร่หัวใจเออบอกก่อนบอกที่มาก่อนว่าแร่แต่ละอันเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ อ่ะเริ่มกันที่อันนี้นะผู้ชม แร่หัวใจเนี่ยได้มาจากไอตัวเยตินะครับผมเดี๋ยวพี่จะวิ่งพาไปให้ดูด้วยนะครับไอตัวเยติเนี่ยก็คือไอตัวที่มันอยู่ถ้ำด้านในนะครับด้านในก็คือเราต้องวิ่งลงไปนะครับวิ่งลงไปแล้วก็มันจะมีพวก ไอตัวโกเลมเยอะๆนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นได้จากเยตินะแล้วก็แร่หัวใจอีกอันนะผู้ชมก็จะเป็นนี่ครับ แร่โกเลมไอแร่โกเลมเนี่ยก็คือบอสที่มัน ที่เกิดทุกสามสิบนาทีนะพี่ก็ใช้แร่อันนี้ครับผมแร่โกเลมหัวใจแล้วก็แร่หัวใจเยตินะครับผมแล้วก็แร่ดาวเสาร์ท่านผู้ชมแร่ดาวเสาร์เนี่ยพี่ก็ได้จากไอตัว ไอตัวคริสตัลน้ำแข็งนะครับอันใหญ่ๆเลย ได้มานะครับหนึ่งอันเท่านั้นเพิ่งได้มานี่แหละแล้วก็จะมาตีอาวุธเลยนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะเดี๋ยวตีอาวุธกันก่อนนะครับผมก็ภาวนาให้มันติด masterwork เนาะ ก็พี่สายตัว dagger อยู่แล้วนะครับสายตีไวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แร่แรกครับผู้ชมหลายๆคนเรียกว่าแร่ดาวเสาร์นะเป็นแร่ของเขาเรียกนะเป็นแร่ระดับศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชมตัวนี้ตัวคูณ multiplier เนี่ยอยู่ที่ยี่สิบห้าเลยนะ โอกาสโอกาส drop เนี่ยหนึ่งในสามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามครับผมตัวเนี้ย มันมี passive สร้างความเสียหาย ด้วยไฟครับผู้ชมตีติดเผาอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีอาวุธครับต่อวินะต่อวิแล้วก็มันจะเผาเป็นเวลาสองวิท่านผู้ชมแล้วก็โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อทำการโจมตีเนี่ย อ่ามันจะก่อให้เกิดการระเบิดณตำแหน่งของเหยื่อท่านผู้ชมเหยื่อก็คือไอตัว monster นะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีอาวุธท่านผู้ชม โอเคนะอันนี้แร่นี้บอกเลยว่าตึงมากครับแร่นี้ตึงมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่หัวใจของไอตัวโกเลมเข้าไปนะครับ ก็หัวใจของโกเลมตัวนี้นะท่านผู้ชมไอตัว multiplier ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ คูณสิบท่านผู้ชม คูณสิบนะครับจากยี่สิบห้าใส่หัวใจโกเลมเข้าไป ปุ๊บ เหลือ สิบเจ็ดจุดห้า ครับ มันมัน drop ลงมาเนาะ ไอตัวนี้ก็เป็นระดับศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะผู้ชมระดับศักดิ์สิทธิ์นะครับก็สำหรับ passive ของไอตัวนี้นะ ไอตัวนี้นะครับมีโอกาสติด critical นะผู้ชมเพิ่มโอกาสติด cri อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เพิ่ม damage ของ critical เนี่ยเพิ่มขึ้นไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะ cri ติด cri แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมที่จะทำให้ตัวศัตรูเนี่ยหรือว่า monster เนี่ยมันติด slow สามวินะผู้ชมตึงมากแร่นี้ก็ตึงแร่นี้ก็ตึงนะครับแล้วก็แร่สุดท้ายนะผมที่จะใส่ก็เป็นหัวใจของเยตินะครับนี่อันนี้พี่มีตั้งเก้าอัน ไอตัวหัวใจของเยติเนี่ย passive ของมันก็คือมีโอกาสติด cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมแล้วก็ Damage ครินะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชม ตอนนี้ไอตัว multiplier อยู่ที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ เห็นปะจาก สิบเจ็ดจุดห้า ใส่ตัวนี้เข้าไปเป็น สิบสี่ นะครับ สิบสี่จุดสองสาม ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ แล้วถ้าเราใช้ฉายาที่มันเพิ่มคริอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่บอกเลยนะ จุกๆท่านผู้ชม ตัวเนี้ยติดคริแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ติดคริอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ฉายาติดคริอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม โอกาสติดคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราใช้ rune ที่เพิ่ม crit damage เข้าไปเนี่ย ก็คือมันจะติดคริแล้วมันจะแรงมากๆเลยท่านผู้ชม rune ที่เพิ่ม crit damage นะครับ โจมตีไวเพิ่ม crit damage อะไรพวกเนี้ย อ่ะ มาท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้หลอมเนาะ เดี๋ยวพี่ต้องไอ้นี่ก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวพี่ต้องทำการอุ่นเตาก่อนนะครับ มาครับ เวลาอุ่นเตาเนี่ย เราต้อง เนี่ย อุ่นเตาก็คือการ warm มือเราเนี่ยครับท่านผู้ชม เป็นการ warm มือก่อนนะครับ อ่ะ ขอให้ติดระดับ masterwork นะ อือหือ โชคดีนะที่ warm ก่อน ได้เป็นไม้แหลมมาท่านผู้ชม อือหือ โชคดีนะที่มา warm มือก่อนเนี่ย ไม่ใช่ warm เตานะ warm มือครับ เฮ้ย masterwork ท่านผู้ชม อ่ะต่อไปพี่ masterwork แน่นอน มาครับผม แร่ดาวเสาร์ครับ แล้วก็หัวใจของเยติครับ หัวใจโกเลม หัวใจเยติ มาท่านผู้ชม สามแร่นะครับ ระดับเทพ multiplier นะครับ ตัวคูณอยู่ที่ สิบสี่จุดสองสาม ครับ โอกาสก็เป็น dagger นะ ถ้าได้หนึ่งในสิบหกนี่จะดีมากๆ มาครับผม ลุยฮะ ปึ๊บ ลุ้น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  ปั๊ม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 เร็วฮะ มาครับผม แล้วก็โยก ลุ้นตรงโยกเนี่ยแหละ เดี๋ยวดูดิ โอเค มาดีครับ เฮ้ย โอ้โห กลางสุดเลย มาครับ perfect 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 โอเค perfect สามที่ติด ถ้าได้เป็นเคียวจะดีมากผู้ชม มาแล้วครับ วิ่งอย่างโหด masterwork ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ระดับดีไวนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับผม อัดเซฟเลย มาครับผม มาแล้ว นี่ dagger ก็มาดูกันนะครับ ของสุดเทพ โอ้โหท่านผู้ชม <laughs> passive มาเต็มอ่ะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะ ดูดิ ก็ passive snow ตัวนี้เนาะ มันมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมที่จะติด passive นี้เนาะ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย ช้าลงเป็นเวลา สาม วินะครับผม ช้าลงเป็นเวลา สาม วิ ก็คือมันช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชม จากปกติมอนวิ่ง monster มันวิ่ง หนึ่งร้อย ใช่ไหม ถ้ามันโดน passive นี้เข้าไปคือมันจะลดลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะวิ่งไวแค่ เจ็ดสิบห้า นะครับผม ก็คือ slow ลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะติดประมาณ สาม วินะผู้ชม อ๋อเพิ่งเข้าใจ passive นี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะผู้ชม โอ้โห โอกาสตีติดระเบิดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ของระเบิดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชม อันนี้ตีไวเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็อันนี้โอกาสติดคีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชม แล้วก็อันนี้นะผมเพิ่มคี damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้มีโอกาสติดเผาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage อาวุธท่านผู้ชม โอ้โห passive อะไรเยอะแยะขนาดนั้นท่านผู้ชม แล้วก็ฉายาที่พี่ใช้ท่านผู้ชม พี่ใช้ฉายาตัวนี้ครับ ฉายาของ Critical ฮะ Critical Boost นะครับ ใช้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือยังไงก็ติดคีแน่นอนอ่ะ ตีหนึ่งทีคือติดคีแน่นอนท่านผู้ชม โดนใจใส่คีมากๆ ก็เอามาทำการตีบวกครับ อ่ะ ก็อาวุธชิ้นนี้เนาะ ตีบวกกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้า สาม สี่ ห้า หก สี่ สาม สี่ ห้า หก เอ้ย ออกใช้แร่นี้สี่เลยเหรอ พี่ต้องไปซัดกับโกเลมอีกแล้วดิเนี่ย ตอนนี้ damage มาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเลยเหรอ อุ้ยแรงนะครับ แรงแรงไอ้แร่พี่มีสองก้อนมั้ง ไปตีโกเลมมาได้นะครับ มาครับ ก็เดี๋ยวใส่ rune ก็เดี๋ยวพี่จะใส่เป็น rune แวมไพร์บวก Attack Speed สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งก้อนนะ แล้วก็ใส่เป็น rune ระเบิดนะครับผมบวก Attack Speed นะครับผมอีก หนึ่งก้อนนะครับ มาครับผมมาดู option ของอาวุธกันตอนนี้ เดี๋ยวพี่ชมเขามีแวมไพร์เพิ่มขึ้นมาเนาะ Attack Speed นะครับผมเพิ่มขึ้นมานะเมื่อกี้จาก สิบ เป็น สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ พอเราใส่ไอ้นี่มานะ ใส่ rune บวก Attack Speed แล้วก็เพิ่มระเบิดมา แล้วก็เพิ่มไอ้นี่ติดแวมไพร์มาด้วยท่านผู้ชม โอเค โอเคครับผม เรียบร้อย สวมใส่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูความโหดความตึงอันตรายนะท่านผู้ชม ก็อันนี้พี่ใช้เป็นเผ่า demon นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป test ทดสอบกับไอตัวเยติกันเนาะ เฮ้ย แร่นี้ โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาขุดนะครับ เดี๋ยวมาขุด เดี๋ยวมาขุด เดี๋ยวผู้ชม ก็ไอตัวที่มัน drop หัวใจนะครับ ก็คือเยติตัวนี้นะครับ เยติตัวนี้ แล้วก็ไอตัวหินดาวเสาร์เนี่ย พี่ขุดได้จากไอตัวก้อนใหญ่นะครับ แร่ก้อนใหญ่เนี่ย แร่ก้อนเนี้ย คริสตัลก้อนนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดู test ดาบคุณผู้ชม มานี่มานี่มาทีละตัว มาทีละตัวได้ไหม มาทีละตัว มาทีละ โอเควะ ตึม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 โอ้โห โอ้โหสะใจเกิน ท่านผู้ชม สะใจมาก ท่านผู้ชมดูครับ ปึ้งปึ้งปึ้ง โอ้โห สะใจมากๆ ก็เดี๋ยวตีจนกว่ามันจะ drop เลยแล้วกันเนาะ ไอ้แรกของหัวใจเยตินะครับ ดูครับ โอ้โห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 ท่านผู้ชมดูดิ ตึ้งเติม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  ไม่ drop เหรอ มา โอ้โหท่านผู้ชมสะใจมากครับ ปึ้งปังปึ้งปังเลยอะ ไม่ drop ไม่เป็นไร มา ตีไวมากผู้ชมดูพี่ซอยเนี่ยปับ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 เลยอะ ไม่ drop ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีจนกว่าจะ drop เลยนะผู้ชม อืมสองตัวเลยเหรอ ไม่ drop ครับ ไม่ drop ครับ เฮ้ยก่อนหน้านี้มัน drop บ่อยมากเลยนะ พี่ drop มาตีสามตัว drop สามตัวเลยอ่ะ อันนี้โชคมัน boost สองอยู่นะคูณสองอยู่นะครับ ไม่ drop โคเลมไม่เกิดเลยเหรอ อ๋อเกิดทีเกิดสองตัวเลย ไม่ drop ครับ สะใจมากท่านผู้ชมฟังเสียงเนี่ยปึ้ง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 อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันปรับ rate หรือเปล่าทำไมมันไม่ drop อ่ะ เฮ้ยจริงๆนะท่านผู้ชม มันปรับ rate หรือเปล่า อู้ drop ยากจริงอ่ะ เฮ้ย น่าจะปรับ rate ไหมโอ้โชคดีที่พี่ตุนไว้นะครับ เนี่ยพี่ตุนไว้ตั้ง พี่ตุนไว้ตั้งแปดอัน หัวใจเยติเนี่ยมันคือมัน drop ตัวดีนะครับระดับ mythical เนี่ย มันปรับ rate แน่ๆเลยอ่ะ ตอนแรกก็จะตีจนกว่าจะ drop เนี่ย drop แล้วท่านผู้ชม ระดับ mythical เนาะ อันนี้เป็นแร่ที่ติดคลีนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพาไปดูแร่ติดคลี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคไป อยากขุดมากเลย เดี๋ยวท่านผู้ชม ติดคลี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาได้จากในนี้นะครับ อ๋อยังล็อกอยู่เหรออีกเจ็ดนาทีครับเดี๋ยวพาไปลงดูนะครับ นะครับ พี่เป็นชุดสายวิ่งนะชุดสายวิ่ง โอ้มาถึงก็กระโดดเลยเหรอ อุ้ย อุ้ยโดนทุบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอตั้งหลักก่อน เดี๋ยวรอเขาทุบกระโดดกระทืบไอ้นี่ก่อนนะครับ โอเคไปแล้ว โจมตี โอ้โจมตีแรงมากนะท่านผู้ชม โจมตีแรงมาก อุ้ยท่านผู้ชม โจมตีแรงมากครับไปครับผมเพนก่อน โอ้แรงมาก ปกติพี่ไม่ตีแรงขนาดนี้แล้วเนี่ย สุดยอด อืมกับโดน ใกล้ละอีกนิดนึง อีกนิดนึง อุ้ย อุ้ย ใกล้แล้วท่านผู้ชมอู้ปกติพี่ตีโกเลมนานมากครับ จริงๆตัวเนี้ยกระโดดไปสิ ใกล้แล้วครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โดนสตันเลย เรียบร้อย <laughs> ตีแบบชิลเลยท่านผู้ชม ถ้าชุดเกราะพี่ดีกว่านี้นะพี่จะยืนชนเลยอะจริงๆแต่ชุดเกราะพี่มันไม่ค่อยดีไงเป็นชุดเกราะสายวิ่งครับ สุดยอดสุดยอดก็ไอตัวโกเลมเมื่อกี้แหละที่มัน drop หัวใจครับผู้ชม drop หัวใจนั่นนะครับที่ว่ามันเพิ่มคีสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ไอตัวเยติอ่ะมัน drop หัวใจที่มีโอกาสติดคีสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เท่ากับคีร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมถ้าเราใส่รวมกับฉายาตัวนี้ไปด้วยนะครับ เนี่ยฉายาตัวเนี้ยที่เราเอาปลาปลากระเป้าไปตีบวกอ่ะ <laughs> ที่ตีบวกเท่าไหร่นะตีบวกครบ หนึ่งพัน ครั้งอะไรเนี่ยนะครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดอุ้ยไอตัวแรกตัวนี้พี่มีสี่ก้อนแล้วผู้ชมพี่สามารถอัปเกรดดาบขึ้นบวกเจ็ดได้เลยเนาะตีดาบขึ้นบวกเจ็ดดีกว่าท่านผู้ชมเนี่ยใช้สี่ก้อนเนาะ มาลุ้นกันนะครับจะขึ้นหรือเปล่านะครับค่าตีเท่าไหร่เนี่ยสี่พันเลยเหรอ โอเคแหกครับผม โอ้เหลือบวกห้าเลยท่านผู้ชม โอ้แร่หมด เหลือบวกห้าเลยครับ ลุ้นหายไปอันนึงอ่ะท่านผู้ชม เสียดาย อ่ะโอเคท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจบด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ